สวัสดีครับดวงรายเดือนของเดือนเมษายน 2566 นะครับ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนั้นไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะฮะคนที่ชมทาง TikTok นะช่วยกดหัวใจแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงาน ดีๆนะครับเปลี่ยนชีวิตให้กับตัวคุณเองนะครับ คนที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ สามารถ กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคอนเทนต์ของอาจารย์ในทุกๆคอนเทนต์นะครับดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทนะครับ ค่าใครสนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ชมทาง YouTube นะฮะคุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของเพจเอาไว้ได้เลยครับผมเอาละครับ ตั้งใจดีๆนะครับนะ เดือนนี้เดือนเมษายนนะครับคนที่เกิดทั้ง7วันจะเป็นอย่างไร นะไพ่อยากบอกอะไรวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่6ไม้เท้านะฮะไพ่บอกว่าตัวคุณเองนั้นต้องขยันนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ คุณจะต้องมีการสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ว่าจะเป็นงานหรือเงินนั้นต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับและที่สำคัญนะจะอยู่นิ่งไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าไม่ลงมือทำจะ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับการเงินก็ต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายนะครับสุขภาพในเดือนนี้นะครับคนที่เจ็บป่วยก็จะเริ่มดีขึ้นนะคนโสดครับวันนี้ความรักก็ถือว่าจะโดดเด่นหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่แล้วนะครับคนที่มีคู่นะฮะวันนี้ ความรักมักจะได้สิ่งดีๆนะครับมีความเข้าอกเข้าใจกันพูดคุยกันดีเนาะแต่คุณเป็นคนออกจากขี้งอนสักหน่อยนะครับในเดือนนี้ก็ เพลาๆลงนิดนึงนะครับแล้วก็คุยกันให้เยอะในเรื่องของความรักครับผมนะ โอเคมาท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่6เหรียญนะฮะ วันนี้นะฮะไพ่บอกว่า ต้องให้ เขาเรียกว่าอะไรนะอย่าทำตัวเหมือนกับว่า เรื่อยๆเฉยๆคิดเยอะนะครับนะต้อง active ต้องลุยต้องสู้นะครับที่สำคัญเนี่ยการเงินจะไม่ได้เก็บเงินสักเท่าไหร่นะครับ โอ้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายพอสมควรนะครับนะมันรายจ่ายมันมารอมาจ่ออย่างนี้เลยนะครับ นะสุขภาพนั้นต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่คิดเยอะนะ ก็หมั่นดูแลนะครับสุขภาพกันด้วยคนโสดครับวันนี้ความรักนะยังไม่สมหวังนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคนที่มีคู่นะให้ดูนิดนึงในเรื่องการขี้งอนการบ่นกันนะครับนะหรือเศรษฐกิจในครอบครัวไม่ค่อยดีนะครับงั้นต้องมาคุยกันมานั่งวางแผนกันนะครับดีกว่างอนกันนะก็จะ ดีขึ้นนะครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ The Hierophant นะฮะก็ให้ระวังในเรื่องของความคิดคิดเยอะคิดมากนะครับจะทำอะไรในเดือนนี้เมษาเนี่ยต้อง ตั้งจิตตั้งใจมีการวางแผนคิดแล้วก็คำนวณให้ดีๆนะครับในการลงทุนในการทำงานนะ ส่วนการเงินนั้นนะครับจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับแต่ถามว่าเงินได้เยอะไหมก็พอได้แต่ไม่ได้เยอะมากมายนะครับการทำธุรกิจต้อง รู้จักวางแผนและใช้จ่ายดีๆครับสุขภาพดูในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารโรคภายในท้องลำไส้ไม่ค่อยดีนะครับนะคนโสดในช่วงนี้นะครับในเดือนนี้ ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะครับแต่ก็อาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนะครับชักนำมาให้เจอกัน นะคนที่มีคู่ความรักของคุณอาจจะมีเรื่องจุกจิก เกิดขึ้นบ้างนะครับแต่จะมีผู้ใหญ่หรือมี คนที่เขารักใคร่คุณทั้งสองคนนั้นมาค่อยๆเคลียร์นะครับปัญหาจะได้ดีขึ้นและหมั่นทำความสะอาดหิ้งพระของคุณด้วยนะก็จะดีที่สุดเลยนะครับไหว้พ่อไหว้แม่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ ประสบความสำเร็จนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธครับ กลางวันกลางคืน ได้ไพ่10เหรียญนะฮะ ในเดือนนี้นะไพ่บอกว่าการทำการค้าการขายนั้นถือว่าเจริญรุ่งเรืองนะครับแต่ต้องเหนื่อยต้องลุยนะครับต้องสู้ นะแต่ก็ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะจะทำเอกสารจะเซ็นเอกสารก็ต้องระมัดระวังครับ การเงินนะในช่วงนี้มีเงินเข้ามาเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการวางแผนแล้วก็นะครับทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยสุขภาพนะครับให้ดูในเรื่องของไขข้อการเจ็บป่วยเนื่องจากความคิดเยอะคิดมากไม่ค่อยได้พักผ่อนนะครับคนโสดนะครับคุณมักจะเป็นสายเปย์นะฮะหรือว่าเจอใครก็ทุ่มเทไปซะหมดเลยนะก็ต้องดูกันเป็นคนๆนะครับนะถ้ารักจริงก็ลุยเลยนะครับ คนที่มีคู่ครับนะดวงของคุณนั้นความรักแฮปปี้สมหวังมักจะได้อะไรดีๆจากคนที่คุณรักอยู่เสมอๆนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสครับ ในเดือนเมษายนนี้ได้ไพ่เดอะซันนะครับต้องบอกว่ากิจการในช่วงนี้หรือไพ่บอกให้เรานั้นนะครับต้องออกเดินทางไปเจอกับสิ่งใหม่ๆมักจะมีอะไรเข้ามานะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ โอกาสหรือให้งานดีๆเข้ามาจงอย่าปฏิเสธนะครับทำมันให้เต็มที่นะครับการเงินนะครับคุณมักจะได้รับงานหรือเงินหรือโครงการใหญ่ๆที่เข้ามานะครับ ก็ให้หมั่นทำบุญทำกุศลด้วยนะครับ สุขภาพให้ดูในเรื่องของการไม่ค่อยพักผ่อนหรือทานน้ำน้อยนะฮะ ต้องดูแลในเรื่องของการทานน้ำเพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะครับคนโสดนะครับในเดือนนี้ความรักยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ชอบเป็นคนอิสระนะครับก็เลยดูแบบธรรมดาธรรมดาเฉยๆนะครับคนที่มีคู่ในเดือนนี้ต้องบอกว่าไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า จะเป็น เดือนที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณใครไม่มีลูกก็อาจจะได้ลูกนะครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Chariot นะครับไพ่บอกว่าให้ มีการปรับตัวนะครับในเดือนนี้งานเนี่ยจะเข้ามาเยอะนะครับ กำลังสร้างฐานะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องจัดที่จัดทางอย่าให้รกนะครับเพราะถ้ารกแล้วเงินจะไม่เข้านะฮะ มาดูในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็นะครับกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเงินก็มีเข้ามาอยู่พอสมควร นะครับต้องรู้จักการวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆนะครับ สุขภาพในช่วงนี้ให้ระวังโรคไขข้อปวดหลังปวดเอวปวดก้นกบนะครับคนโสดครับนะความรักคุณยังไม่แน่นอนค่อยเป็นค่อยไปนะครับนะให้โฟกัสกับการจริงจังในเรื่องของงานมากกว่านะครับคนที่มีคู่นะครับเดือนนี้ความรักนะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งการมีปากเสียงกันความเห็นไม่ลงรอยนะครับแต่ ต้องหมั่นให้บทสรุปที่ดีกับมันบ่อยๆนะครับนะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวคุณไปได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่6ไม้เท้านะฮะ ต้องบอกว่ากิจการเนี่ยนะไพ่บอกว่าในเดือนเมษายนนั้นจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับดวงดีนะฮะในงานนั้นต้องขยันทีเดียวนะครับการเงินนะครับในช่วงนี้เนี่ย มักจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่เยอะแต่ก็มีเข้ามานะครับสุขภาพนะให้ดูแลในเรื่องของความคิดเยอะความเครียดนะครับ คนโสดนะช่วงนี้ความรักนะต้องบอกว่าคุณต้องจริงจังจริงใจนะในกับรักใหม่ที่เข้ามาคนที่มีคู่ครับความรักของคุณนั้นกำลังจะมีผลที่ดีนะครับนะ มีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ ต้องใจเย็นๆนะครับ นะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับนะและที่สำคัญเดือนเมษาเป็นเดือนแห่งความร้อนดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ